สุดทน เสกโลโซประกาศกฎเหล็กการขอลายเซ็นหลังมีคนนำลายเซ็นพี่เสกไปขายต่ออัพราคา เรียกได้ว่าเป็นร็อกเกอร์ชื่อดังที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นเลยทีเดียวสำหรับเสกโลโซ ที่ล่าสุดเจ้าตัวพบว่ามีคนนำลายเซ็นที่ตัวเองตั้งใจแจกให้ไปเป็นที่ระลึก ไปขายต่ออัพราคาสูงเพื่อทำกำไร งานนี้เจ้าตัวจึงได้เขียนข้อความผ่าน Facebook Fanpage เสกโลโซ รายยาวชี้แจงกฎเหล็กในการขอลายเซ็น โดยระบุว่าสืบเนื่องมาจากมีแฟนคลับบางคนนำกีตาร์และเสื้อยืดมาขอลายเซ็นศิลปินโลโซ พี่เสก พี่ใหญ่ พี่กลาง และเอาไปจำหน่ายในเพจ Facebook ตั้งราคาสูงเพื่อทำกำไร เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง เป็นการทำลายความตั้งใจของศิลปินที่ต้องการจะมอบลายเซ็นให้เป็นที่ระลึก แต่กลับถูกแฟนคลับบางคนนำไปทำการค้าหากำไรเข้ากระเป๋าตัวเองเพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปิดช่องว่างการกระทำดังกล่าว ทางผู้ดูแลศิลปินโลโซและเสกโลโซ จึงขอวางระเบียบปฏิบัติดังต่อไปนี้ การถ่ายรูปและขอลายเซ็นพี่เสกโลโซ ข้อ หนึ่ง เจ้าของงานได้ไม่เกิน ห้า รูป ข้อ สอง แขก วี ไอ พี ไม่เกิน สาม คน ข้อ สาม แฟนคลับไม่เกิน สอง คน ข้อ สี่ งดแจกลายเซ็นแฟนคลับทุกกรณี จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่รับรองของศิลปินโดยเด็ดขาด ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ทั้งนี้หลังจากที่ได้มีการแชร์กฎเหล็กดังกล่าว ก็ได้มีแฟนๆต่างเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแตกต่างกันไป ด้านคนที่เห็นด้วยต่างมองว่าเป็นการปิดกั้นคนที่ฉวยโอกาส ซึ่งทางศิลปินเองจะได้มีเวลาพักผ่อนและมีความปลอดภัยขณะเดียวกันเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับกฎดังกล่าวต่างมองว่าคนที่ซื้อไปบางคนชอบสะสม เล่นซื้อขายกันในกลุ่ม บางคนที่ไม่มีโอกาสได้ขอลายเซ็น ต้องเล่นในกลุ่มซื้อขายของสะสม เสื้อกีตาร์ของไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบไว้เป็นที่ระลึก มองว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจ และท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับกฎเหล็ก ห้า ข้อนี้ที่พี่เสกโลโซได้ตั้งขึ้นมา เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันได้นะคะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ